สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย โอ้ นี่พามาเที่ยววัดพี่น้อง มาเที่ยววัดป่าสุดใจสวีเดน มาทำบุญครับผม มาทำบุญ มาเที่ยวด้วย มาทำบุญด้วยครับ พาพี่น้องมาเที่ยวชม วัดป่าสุดใจสวีเดนครับผม มาทำบุญด้วยครับผมวันนี้นะครับ วัดป่าสุดใจสวีเดน มื้อนี้วัดป่าหิมะ วันเสาร์พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดบุญครับ ให้แม่ฮักครับผม เพิ่นล่วงลับนี่นะครับเนาะ เพิ่นเสียละ เพิ่นเลยมาเฮ็ดบุญให้เพิ่นครับผม มากับอ้ายกับนี่แหละครับ กับเนี่ยกับลูกบ่ได้มาครับพี่น้องเอ้ย มาทำบุญเลี้ยงพระนี่แหละครับ เลยพาพี่พาน้องมาดูบรรยากาศวัดด้วยครับผม บรรยากาศวัดสวยงามบ่พี่น้องนี่ วัดป่าสุดใจ นี่พี่น้อง บ่แม่นงานอันนี้หรอกครับ เป็นงานแบบว่ามาเฮ็ดบุญซื่อๆเด้อครับนี่ บ่แม่นงานประจำปีวัดเพิ่น พามาเที่ยวเบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นโรงอาหารเพิ่นเด้อพี่น้อง ยามมีวัดมีหยังพาเข้าไปเบิ่ง มันเป็นล็อกไว้บ่นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปย่างเบิ่งครับผม นี่ โอ้ เพิ่นล็อกไว้พี่น้อง เข้าบ่ได้ครับผม นอกจากต้องมีงานมีการเพิ่นจั่งสิเปิดให้เข้าไปครับผม นี่พี่น้อง วัดป่าสุดใจเด้อนี่พี่น้อง สวีเดนนี่ 28 ไม่ใช่บอกหวยนะครับ นี่เด้อครับ อันนี้สิเป็นทางเข้าไปโรงครัวเพิ่น เข้าไปบ่ได้ดอกมั้งพี่น้อง โอ้ ได้อยู่พี่น้อง นี่ อันนี้เข้ามาได้อยู่ครับ อันนี้รถนี่หยังเนาะนี่ รถไถหิมะบ่นี่พี่น้อง นี่ครับผม มีหัวกอกหัวแก๊ส นี่ครับ ยามมีงานมีการเพิ่นก็สิมาเฮ็ดอาหาร เฮ็ดอาหารหยังอยู่นี่แหละครับพี่น้อง มีหัวกงหัวแก๊ส อันนี้เป็นโรงครัว เข้าไปข้างในเข้าไปไม่ได้ครับผม นี่ครับ มีเตากอกเตาแก๊สพร้อมเลย ยามมีงานก็สินี่แหละครับ เพิ่นก็สิทำพิธีกันตรงนี้พี่น้อง นี่ครับผม มาเฮ็ดบุญกันบ่นี่พี่น้อง วันเสาร์ พาย่างเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศรอบๆวัดครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องทำความอุ่นเพิ่นเด้อนี่ ถังขยะพี่น้อง อันนี้เครื่องทำความอุ่นของวัดนะครับ ตะกี้ก็มาเฮ็ดซอยเพิ่นอยู่พี่น้อง ว่าเอาแกบเอาหยังอยู่ในนี้แหละครับพี่น้อง เคยถ่ายคลิปไปอยู่ครับ นี่เพิ่นปิดไว้ อันนี้เป็นศาลานั่งพักผ่อนหย่อนใจหน้าร้อนหน้าหยังนะครับ นี่ครับ หน้าฮ้อนเพิ่นก็จะปลูกผักอยู่หม่องนี้เด้พี่น้อง นี่ทางนี้ อันนี้ก็สิเป็นรถเข็นหยังเนาะนี่พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบวัดเด้อครับ นี่ครับผม วัดป่าสุดใจ บรรยากาศวัดเด้อพี่น้อง บรรยากาศหน้าหนาวก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆ โดยวัดครับ <laughs> มาเที่ยวชมดูครับผม นี่หน้าฮ้อนมันก็สิ ทางพุ้นก็สิเขียวขจีบ่ได้ อันนี้กรงนกเด้อนี่พี่น้อง นี่อยู่นี่ เพิ่นห้อยไว้ นี่ครับผม รอบๆ วัดครับผม เพิ่นเฮ็ดแปนอยู่นี่พี่น้อง เฮ็ดให้ย่างออกย่างไปจั่งซี้นะครับผม อันนี้ประตูทางออกอีกทางหนึ่งครับผม เข้าก็ได้ออกก็ได้ครับผม อันนี้หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดนี่นะ ตอนนี้มีพระจำพรรษาอยู่นี่สามรูปเด้อครับ เพิ่นมีสาขาอยู่นอร์เวย์พร้อมว่าซั่นครับ อันนี้ นี่ครับ นี่ครับ ทางข้าง อันนี้รถอหย่างนั้น นี่รถไถประจำวัดนี่พี่น้อง ญาติโยมบริจาคมาพี่น้อง นี่ครับผม รถไถหิมะ มีฟงมีฟืนอยู่พร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ ประจำวัด นี่ครับผม โอ้ ขับบ่เป็นหรอกผม นี่ นี่ครับ ต้องมีอันนี้พร้อมเด้อ จันมันติดเด้อครับนี่ อันนี้ก็บืนขึ้นบ่ได้ครับผม ต้องมี มีประจำด้วยครับผม สวยงามครับ วัดไทยในสวีเดนนะครับ จุดรวมศรัทธาญาติโยมคนไทย รวมใจกันนี่แหละครับผม เนาะ ศาสนาพุทธเฮา นี่แหละครับ ทางใน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในนะครับ ทางในวัดนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่เบอร์โทรในวัดนะครับนี่ ผู้ใดมีธุระติดต่อได้เด้อพี่น้อง มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน หรือว่าสิ นี่ครับ เฮ็ดบุญได้ครับ นี่ครับ วัดป่าสุดใจนะครับ เบอร์โทร 073 017355 นี่พี่น้อง ตามนี้แหละพี่น้อง เฟซบุ๊กนี่นะครับผม นี่แหละครับ ใครอยากติดต่อทำบุญหรือเข้าไปดูในวัดป่าสุดใจกิจกรรมก็มีตามนี้นะครับ เฟซบุ๊กนี่ครับผม เข้าไปเลยพี่น้อง นี่ เข้ามาก็ต้องตอนนี้ได้พี่น้อง ต้องถอดเสื้อถอดหยังเลยครับ นี่ครับผม มีห้องน้ำพร้อม นี่แหละครับ ทางเข้าไปนี่ครับผม ที่นั่งพระสงฆ์นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมในพิธีเพิ่นแต่ละมื้อ และเป็นกำหนดการนะครับเนาะ วันที่ 13 มกราคมนี่ รายละเอียดนี่ครับผม นี่ครับ งานฌาปนกิจ แม่จำปา นี่ ออเตอร์สุนนะครับ มีพระห้ารูปเนาะ เวลา 10 นาฬิกา 00 นี่ครับผม นี่ องค์หลวงพ่อสงบ โอ้ นี่ครับ มันจะมีตารางเพิ่นกำหนดการงานเพิ่นนี่ครับพี่น้อง ตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่ครับผม ห้องครัวมีกาฟงกาแฟ โถโถโอชาม นี่ครับ
บ่ขาดหยังทั้งนั้น แล้วลูกว่า โธ่ เพิ่นคือฟ้าวได้ทางนอร์เวย์ เขาเจ้ารวมมันเฮ็ดอันเฟซกลุ่มกันแล้ว กลุ่มอินเดียแล้ว แม่น้ำได้เข้านำเพิ่นบ่กลุ่มอินเดีย ผู้ใดบ่ไปลบออกเด้อ เพิ่นว่า โอ้ เนาะ มีการว่าอีกเว้ย ผู้ใดบ่ไปอินเดียลบออกเด้อ ว่าซั่น เพิ่นบ่ให้เข้าอยู่ในกลุ่ม ก็เลยไปอ่านก็เลย
ครับ ตอนนี้เพิ่นสนทนาธรรมกันอยู่ครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
8-9 ชั่วโมง มันต่อเครื่องอยู่ แม่นสายตรงเนาะ
เฮ็ดวัดคือหยังอยู่ทางตลาด
ครับ ครับ ไปต่อตลาดนะ อาจารย์ต้องที่อยู่รอสักอย่างแล้วมันสายลงหน้าครับ สาย
วัดที่หลวงพ่องานแม่ตู้นี่ มื้อเผานี่ มื้อเผานี่มาทำบุญตอนเช้า ว่าเจ้าค่ะ มาจังหัน
ยากว่าซุ่มต้อนรับแขกทั้งคน ยากแม่ป่าครับ มีอาหารถวายพระเจ้าเขา
ให้ผู้ใดผู้หนึ่งออกกับเขานะ